วันนี้เราจะมาบอกวิธีการใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะพักที่เก๊าไม้ล้านนารีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ของเราเนี่ยจะจองผ่าน Agoda นะคะ หลังจากที่เราจองเสร็จเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในแอปเป๋าตังนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำบาร์โค้ดที่ได้เนี่ยค่ะไปเช็คอิน เดี๋ยวเราไปดูการเช็คอินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเช็คอิน
ถ้าจองไว้ในนามคุณอะไรคะ
คุณเทพทัศน์ค่ะ
อันนี้เป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ รับรองก่อนจ้า อันนี้เดี๋ยวสแกนเช็คอินนะคะ อันนี้ค่ะ ขออนุญาตนะเจ้า คุณเทพทัศน์ เรียบร้อยนะคะ
หลังจากเช็คอินแล้วนะคะ ก็จะได้หน้านี้มาค่ะ ร้านอาหารนะคะ เราสามารถเช็คจากแอปได้ค่ะ ว่าร้านไหนเข้าร่วมโครงการบ้าง และสอบถามกับร้านอาหารอีกทีนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มใช้คูปองค่ะ หลังจากกดใช้คูปองนะคะ ในหน้านี้จะเห็นยอดเงิน 600 บาท ซึ่งจะเป็นการ แบ่งจ่าย 40% ของรัฐ และอีก 60% เราจ่ายนะคะ เช่นค่าอาหาร 1,000 บาท เงินในคูปองจะหักไป 400 บาท และเราต้องจ่ายเพิ่มอีก 600 บาท โดยกดปุ่มสแกน QR Code ได้เลยค่ะ โดยเราจะต้องจ่ายผ่านแอป G Wallet เท่านั้นนะคะ หากเรายังใช้ไม่หมดสามารถไปใช้จ่ายร้านอื่นที่เข้าร่วมได้ค่ะ และจะหมดอายุเวลา 5:59 ของวันที่เช็คเอาท์ และสำหรับใครที่จองหลายคืน เงินจะทยอยเข้าวันละ 600 บาท หลัง 5 โมงเย็น และจะหมดอายุเวลา 5:59 ของวันเช็คเอาท์เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมเงินเข้า G Wallet กันนะคะ โดยจะต้องกดปุ่มสีเขียวเติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ หลังจากกดแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้ค่ะ สามารถเลือกใช้ธนาคารได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะใช้เป็นกสิกรไทยค่ะ ในหน้านี้ก็จะมีขั้นตอนบอกนะคะ เราจะต้องคัดลอก G Wallet ID ค่ะ จากนั้นกดเปิดแอปตัวกสิกรขึ้นมาค่ะ กดเลือกเมนูเติมเงินค่ะ เลือก e-wallet ค่ะ ในหน้านี้นะคะ เลือกพร้อมเพย์ e-wallet ค่ะ จากนั้นวาง ID ที่เราคัดลอกมาและใส่จำนวนเงินที่ต้องการค่ะ หลังจากกดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้ามาอยู่ใน G Wallet ของเราแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นการใช้งานจริงนะคะ ทางร้านก็จะให้บิลยอดเต็มมาก่อนค่ะ ถ้าทางร้านมีส่วนลดนะคะ ในตรงนี้ก็จะหักส่วนลดไปก่อน ในส่วนนี้นะคะก็จะรวมทั้งค่าอาหารแล้วก็ค่าเครื่องดื่มค่ะ จากนั้นเรากดปุ่มใช้คูปองนะคะ และกดสแกนจ่าย QR Code กับทางร้านได้เลยค่ะ หลังจากสแกนจ่ายเสร็จนะคะ ในแอปก็จะแบ่งจ่ายเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือในคูปอง 40% และใน G Wallet ของเราอีก 60% ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ บางร้านอาจจะขอถ่ายรูปการยืนยันการจ่ายเงินไว้นะคะ เพื่อเป็นหลักฐาน
เรามาใช้สิทธิ์คูปองอาหารกันต่อนะคะ ที่ร้านแม่กลางหลวงฮิลคอฟฟี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นเงินที่เหลือในคูปองต่อจากร้านเมื่อวานนะคะ